หลังจากที่ตามจับกันมาอย่างยาวนานเสียงบประมาณกันไปมหาศาลในท้ายที่สุดผู้ชายที่ชื่อว่าชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าเขาก้าวเลื่อนขั้นเป็นอาชญากรระดับชาติไปแล้ว
อาชญากรข้ามชาติ
เออแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลระดับตำนานที่พูดจริงๆว่าต้องใช้ตำรวจหลายหน่วยงานมากๆในการร่วมกันจับกุมตัวแล้วก็ควบคุมตัวมาตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแล้วนะครับและอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะมาถึงกรุงเทพมหานครแต่พาย้อนกลับไป
และอีก
จะกลับไปเรือนจำอีกครั้งแต่คนละเรือนจำไม่ใช่ที่นครศรีธรรมราชแล้ว
ใช่ค่ะ กลับบ้านค่ะกลับบ้านเก่า
อ่ะ พาย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก่อนจะเดินทางมาจากกรุงจาการ์ตานะครับดูเครื่องบิน คนธรรมดาทั่วไปไม่มีทางได้ขึ้นเครื่องบินนี้บอกเลยแต่แป้งนาโนดได้ขึ้น
คุณอยากคุณอยากขึ้นไหม อันนี้เป็นเครื่องบิน
คือถ้าถ้าขึ้นแบบเที่ยวนะไป charter flight อะไรก็ได้
อันนี้เป็นเช่าเหมาลำมาของอินโด
เออดูฮะนี่ซุปเปอร์เจ็ตของอินโดนีเซียนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบนาทีที่กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียซึ่งเวลาที่นั่นตรงกับที่บ้านเราพอดีนะครับไม่ได้เหลื่อมกันเจ้าที่ตำรวจอินโดนีเซียก็ควบคุมตัวในแป้งนาโนดหรือนายชวลิตทองด้วงเนี่ยไปที่สถานีตำรวจท่าอากาศยานซูการโนฮัตตาเพื่อตรวจเช็คร่างกายก่อนจะนำตัวส่งกลับประเทศไทยซึ่งก็มีตำรวจจากไทยนะครับก็คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปร่วมยืนยันตัวตนด้วยแล้วก็เป็นตำรวจอินโดที่พาในแป้งขึ้นเครื่องซุปเปอร์เจ็ตของอินโดนีเซียก่อนที่จะเดินทางมาถึงเมืองไทยเนี่ยช่วงเย็นๆก่อนหกโมงเย็นในบ้านเราครับซึ่ง
นี่นี่ คุณผู้ชมดูภาพสิก็คือ
ตามขั้นตอนคือก่อนขึ้นเครื่อง
เครื่องหรูมากนี่
ก่อนขึ้นเครื่องจะเป็นชุดนักโทษสีส้มใช่ไหมไปอยู่บนเครื่องเป็นเสื้อสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ลงมากับเป็นเสื้อสีส้มอีกแล้ว
แล้วตอนเดินเข้ามาต้องผ่านด่านศุลกากรด่านตมอันนั้นเป็นไอ้โม่งเลยค่ะ
ครับ
คลุมชุดสีดำแล้วเหลือแต่ลูกตา
คุมหน้าปิดทุกอย่าง ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาคแปดเนี่ยท่านก็บอกเองนะครับว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาถ้าผู้ต้องหาอยากจะปิดหน้าปิดตาหรือว่าผู้ต้องหาไม่อยากถูกนำตัวไปแถลงข่าวนะครับเมื่อวานนี้ตอนที่ท่านแถลงท่านก็บอกว่าผมก็จะตอบเท่าที่ผมตอบได้ผมจะไม่ตอบแบบที่ถูกคาดคั้น
คือที่ท่านบอกอ่ะก็คือเป็นเรื่องของการนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวอันนี้ของไทยกฎหมายไทยอ่ะไม่มีแต่เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นด้วยของอินโดหรืออะไรเออหรือเปล่า
ใช่ ครับ ทางอินโดเอง คือเขาเปลี่ยนชุดเขาคืนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆตามรายงานบอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้
อืม
นายแป้งเนี่ยน่าจะถูกสอบสวนก่อนที่จะถูกนำตัวฝากขังนะครับที่สภ.นครศรีธรรมราชเนี่ยทั้งคืนแต่จะเห็นได้ว่าตอนที่ตำรวจอินโดมาก็มาแบบควบคุมคุ้มกันแน่นหนานะพอลงเครื่องมาก็โอ้โหมีตำรวจชุดราชเดชอาวุธครบมือมีหน่วยสวาทนะครับเรียกว่าควบคุมตัวจากสนามบินที่นครศรีธรรมราชไปยังสภ.เมืองนครศรีธรรมราชและเห็นว่ามีการสับขาหลอกเล็กน้อย
ใช่เรื่องการการเข้าทางเข้าประตูประตูอะไรนะคะแต่ว่าทีมงานคะอยากขอภาพที่ใส่ชุดไอ้โม่งหน่อยได้ไหมที่เป็นชุดดำแล้วใส่หมวกหรือลูกตาเพราะว่าคือซีนนั้นน่ะคนพยายามจะใช่ตัวจริงหรือเปล่านี่
เข้าที่โรงพักเนี่ย เนี่ยนี่นี่มาแล้ว
คนพยายามจะดูไปที่แววตาใช่หรือเปล่าอ่ะ
ดู ดูแค่นี้ใช่คนเดียวกันไหม
อ่ะเนี่ยก็พยายามดูว่าพอปิดแล้วเหลือเท่านี้มัน ดูยากเหมือนกันนะ
อืมแล้วพอยืนกับหน่วยราชเดชเรา
แล้วทำไมต้องปิดขนาดนี้ไงในเมื่อแบบเอาอยู่ที่อินโดก็เปิดมาตลอด
ดูตัวเล็กเออ อืม
ทำไมต้องปิดหน้าขนาดนี้
คืออันนี้ผมแอบพยายามคิดเองนะคิดเองอาจจะผิดก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยกลัวจะมีการชิงตัวผู้ต้องหาเขาก็เลยปิดแล้วก็สับขาหลอกพอขึ้นรถไปห้าคันใช่ไหมไม่รู้ว่าคันไหนที่มีแป้งตัวจริงไงใช่ไหม
หรือดิฉันคิดเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วหรือเอออาจจะเป็นตัวปลอมแล้วตัวจริงไปอยู่ที่ขึ้นรถไปแล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะหลอก
เออเพราะว่าเขาประตูเนี่ยเขาสับขาหลอกใช่ไหมอาจจะเข้าประตูนั้นประตูนี้เพราะว่าทุกอย่างต้องความปลอดภัยเพราะกลัวเดี๋ยวซ้ำรอยเพราะเขาเคยหนีมาแล้ว
ใช่ ใช่ แต่จริงๆอ่ะหลายคนกลัวว่าจะมีคนมาช่วยแป้ง
เราดูหนังกันเยอะไปป่ะ
ก็เป็นไปได้ครับ
เออ
<laughs> มีมีคนหลายคนเขาคาดการณ์เขากลัวว่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ค่ะ
เพราะว่าแป้งเนี่ยกุมความลับเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดไปค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าทางด้านของผู้การปปสเนี่ยท่านก็บอกเลยว่ามีขบวนการที่ลักลอบขนยาเสพติดจากภาคเหนือของไทยส่งลงไปที่ภาคใต้แล้วก็ส่งไปยังประเทศที่สามอย่างประเทศอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นน่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องและแป้งน่าจะกุมความลับอยู่อีกเยอะ
ค่ะแล้ววันนี้ตอนนี้เลยคุณผู้ชมตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่นาทีนะคะแต่จริงๆเนี่ยตามกำหนดการก็คือว่าตอน เก้าโมงเช้าคือเมื่อคืนนี้เสี่ยแป้งเนี่ยนอนอยู่ที่โรงพักเมืองคอนนะคะแล้วเดี๋ยว
ครับ
เก้าโมงวันนี้จะต้องเดินทางมาคือจากสนามบิน นครศรีธรรมราชจะต้องบินมาที่สนามบินดอนเมืองจากสนามบินดอนเมืองนั่งรถต่อไปที่เรือนจำบางขวางซึ่งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเพราะว่าเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงนะคะทีนี้ในการเดินทางตรงนี้ภารกิจรับตัวต่างๆเข้มงวดตำรวจเพียบเหมือนเดิมนะคะมีการขอให้จัดกำลังหนุมานกองปราบพร้อมอาวุธครบมือเป็นชุดควบคุมตัวจำนวนสี่นายประกบผู้ต้องหาสี่นายประกบไว้เลยนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ด้วยนะคะแล้วทางกองปราบก็มีการจัดรถยนต์สายตรวจนำขบวนโดยใช้ตำรวจสายตรวจสองนายรถยนต์หนึ่งคันรถอาวุธประกอบด้วยหนุมานกองปราบหนึ่งชุดสี่นายรถยนต์หนึ่งคันร่วมขบวนขนย้ายนักโทษเอาบางทีจริงๆอ่ะในการที่จะอธิบายในรายละเอียดขนาดนี้มันก็ดาบสองคมเหมือนกันถ้าสมมติว่า
มันรู้หมดเลยรู้เส้นทางหมดเลย
เออรู้ดีเทลแต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นการสับขาหลอก
แต่ก็ไม่รู้ว่า ใช่ตั้งใจปล่อยออกมาแต่พอถึงเวลาจริงๆไม่ได้เดินตามเส้นทางนั้น
เออ ไม่ได้เป็นแบบนี้
นะครับอาจจะสับขาหลอกเรื่องเวลาเรื่องทีมงานก็เป็นไปได้เพราะเมื่อวานนี้ญาตินะครับของในแป้งเองเนี่ยมากันเป็นสิบคนนะนำโดยพี่ชายนายกสิชาติเนี่ยยังไม่ได้เจอน้องชายเลยบอกอยากเห็นหน้าชัดๆว่าสุดท้ายลงเครื่องมาเนี่ยใช่น้องชายตัวเองจริงหรือเปล่า
อืมเพราะปกติเขาจะดูที่รอยแผลเป็นที่หน้าผากคางแล้วก็ลายสัก
ก็ยังไม่ได้เจอเลยนะ ครับแต่นี่มันปิดหมดเห็นแต่ตา
ไม่เห็นเลย
กับจมูกนิดนึงแผลปงแผลเป็นก็ไม่เห็นรอยสักอะไรก็ไม่เห็น
นั่นน่ะสิ
อ่ะแต่เดี๋ยววันนี้ผมเชื่อว่าถ้าสุดท้ายแล้วไปถึงบางขวางจริงๆคงได้เห็นแล้วล่ะคงเราได้เห็นแป้งใส่ชุดนักโทษไทยนะครับสีส้มมะแล้วก็เข้าเรือนจำอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ